ขอเพลง ให้ผอ.
อ๋อท่านผอ.
กันนิกาอยู่ไหนวันนี้เขาไม่มา แบบหวานๆเลยเหรอฮะ
น้ำตาลนัก10 โล
โอ้โห ตัดขาได้เลยนั่นนะ
อืม
แค่300เองเหรอ ความดันนะ
น้ำตาลในเลือดหรือเปล่า
อ๋อน้ำตาล กันนิกาอยู่ไหน กัน นิกา อยู่ไหน หัวใจพี่คร่ำครวญหา ทุกที่ ที่เราเคยใกล้ชิด มองนิดนิด ยังสะกิดน้ำตา จะลงผิดไปหรือ ตั้งใจ นี่นา ช่วยกลับมา เล่าให้ฟังได้ไหม
เสียงปรบมือดังสักครั้งได้ไหมครับ
เขาขออีกเพลงหนึ่ง
อ่าฮะ
เดี๋ยวเขาจัดให้มาเพลง
อ๋อ
ทหารขาดอากาศรักอะไรนะ
ทหารอากาศขาดรัก
ทหารอากาศขาดรัก
โอ้ทหารถ้าขาดอากาศได้ตายพอดี
ทหารขาดอากาศ แหละน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกัน
อืม
ทหารอากาศขาดรักอุ้ยร้อนเว้ยไฟ
อ่ะเอามือไปจี้ไฟเล่น
กูหาที่ยึดไว้ก่อน
อ๋อ
อะไรนะเพลงอะไรเมื่อกี้
ทหารอากาศขาดรัก
ทหารอากาศขาดรักเช็คว่าแม่งจำได้อยู่เปล่า
อ๋อ
ไหวพริบปฏิภาณดีเยี่ยม ร้องไงนะไกลสุดสายตาขอบฟ้าสีครามแผ่นดินสยามได้รุกไล่ลามแล้วเป็นไม่ได้ ทหารอากาศองอาจขนองปกป้องฟ้าไทย ไตรรงพื้นใหญ่เทิดไว้สูงล้น
นี่
ประมาณนี้
ทหารอากาศขาดรัก
ทหารขาดอากาศรัก
นี่ ถ้ามีอีกเพลงหนึ่งนะ
จ๋า
พี่คิดเลยว่าต้องมีเพลงนี้
เพลงอะไรอ่ะ
เพียงเรามองตากันไอ้พี่ละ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 
ยังร้องไม่เป็น
ยังไม่ได้นะ
เรียนแบบยากมากเลย
ยากไหม
ยากมากน้องโบทำได้
เหรอจริงเหรอพี่ละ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 
เนี่ย เป็นไว้ก่อนแล้วกัน นะช่วงนี้น้องโบเขาเบอร์
อ๋อ
เบอร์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 
แสดงว่านอนน้อย
เบอร์ เบอร์เบียร์
อ๋อ
นะ อะไรนะ พลังรัก
อ๋อพลังรักพลังรักส่งมา
พลังรักพลังรักของ อ๋อส่งต่อความรัก
บางคนก็ให้เป็นพลังรักดอกกุหลาบแถวนี้ดีนะให้พลังรักเป็นแบงค์เป็นอะไร
จริง ใช่อย่างนี้ดีกว่า
ดีกว่า
ดีกว่าดีกว่า
อันนี้คือรักด้วยความจริงใจแสดงถึงความจริงใจเลย
ใช่ ใช่คือเขารู้ว่าเราดอกกุหลาบไปยังไงก็เราก็เลี้ยงไม่ได้ก็ตายอยู่ดี
อ๋อ
เอาเงินไปเลี้ยงชีพดีกว่า
อ๋อ
เออให้ดอกกุหลาบไป100 ดอกก็ตายเฉาหมดไง
เออก็เหี่ยวแห้งไป
ให้เหี่ยวแห้งให้เงิน100โอ้โหได้ตั้งหลายอย่าง
เออ
เนาะ ให้กะเพราไปยังตายอะไรอะแม่
อะไรมันเกี่ยวอะไรกับกะเพราแม่ อ๋อต้นกะเพรา
ให้ต้นกะเพรา
อ๋อ
ใช่เขาจะให้หนูไปทำอาหารไง
เดี๋ยวผมแม่แป๊บนึงผมถามนิดเดียวรักไรอันแบบไหนแม่ให้ต้นกะเพราเหรอแม่
อ้าว
รักแบบฉุนๆป่ะแม่
แล้วแบบฉุนๆแบบ
อ๋อกลัวไม่มีกะเพราใส่เวลาทำกับข้าว
ใช่ ฟังไม่ได้ฟังไหมเป็นคนสุพรรณไม่มีกะเพราไส้อ่ะ
นี่นะ
มีกะเพราไส้
สำเนียงนี้เลย
สำเนียงนี้เลยสาวสุพรรณ
อืม
อ้าวเพลงอะไรเราเมื่อกี้ลืมไปละฝรั่งรักร้องไงเนี่ย ไม่เคยร้องสดเลย ส่งต่อความรักให้กับเธอ ส่งต่อความหวังดีให้เสมอ ให้สิ่งเลวร้ายที่เธอพบเจอ ปลิวมาลายหายไป ด้วยพลัง จากความรั
พ
ก
ลังรักนะขอบคุณคณะชิงฉาบทัวร์ด้านหลังด้วยนะ
นี่ไงขอบคุณด้วยขอบคุณครับแม่ นี่ โอ้โห
ชิงฉาบทัวร์เขาก็ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กข้างหลัง
นี่แหละป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กน่ารักเขาตีกันโอ้โห
ช่วย
สนุกสนานช่วยกันช่วยกัน
ครับ
ขนใครร่วงในสีทองอลาม
เนี่ยก็พูดเสมอเวลาอาบน้ำให้ใช้ครีมนวดมั่ง
เนี่ยแล้วจะไม่ใช่เซตนี้เซตนี้ม่วง
ขนร่วงเต็มเวที อ๋อเซนิม่วง
เซตม่วงนี้เหลืองเลย
ขนใครเหลืองเนี่ย
ขนใครสีเหลืองเนี่ย
นี่อย่าบอกว่าเป็นดีซ่านกันนะพวกเธอ
มันเหลืองยันขนเลยอ่ะลิซ่า
ใช่ใช่
น่าจับตัวไปกัน